นี่โอ้โห <laughs> ยังฟ้า นี่ทรงผมธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ย
เรืองแสงเรืองแสง
ทรงผมธรรมชาติอ่ะ เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ranch Simulator เกม Simulator ที่คนร้องขอมาเยอะมาก ไม่ได้เยอะหรอกจริงๆอ่ะ <laughs> น่าจะมีแค่คนสองคนนะ แต่แบบขอบ่อยมากเลยนะ เกมนี้ก็เป็นเกมทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะ แบบจำลองชีวิตการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ อยากบอกว่าแบบแทบไม่เคยเล่นเลยนะ <laughs> ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะ แบบต้องมาฝึกเล่นก่อน เออ นี้เราทำตาม quest ก่อนเลย นี่ อันแรกเขาให้เรามาในนี้ อ่านจดหมาย เราเคยเล่นแค่แบบว่าเหมือนตอนสร้างบ้านนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะ อ่านไป <laughs> อ่านไปแค่นี้แล้วกัน อันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนด้วยนะ เราพาแรงงานมา <laughs> เราไม่อยากทำงานคนเดียว เข้าไปที่เต็นท์ก่อน เขาให้มา save จำไว้ว่าเกมนี้ต้อง save เองนะ ขอให้เราทำ quest เราก็ทำ quest ก่อนเลย เราจำได้ว่าไอ้บ้านหลังนี้คือ <laughs> บ้านที่เราต้องมานั่งหรือเปิดทีละคน ให้มาเปิดวิทยุ เรียบร้อย แล้วก็ให้เราไปที่ชั้นบนนะไปเปิดไอ้ที่มันเป็นหีบ ทางเข้าบ้านนี่ก็แบบมีอะไรกั้นเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ชั้นบนชั้นบน ถ้าจะไม่ผิดชั้นบนจะมีปืนอยู่ อันนี้กด Tab แล้วก็เปลี่ยนเป็น crowbar ให้ทำลายได้โอเค อันนี้นี่ไงมีปืน ตาเก็บได้ไหมหรือว่ามันให้ถือแค่คนเดียว
มันมันจะเข้าเข้าเข้าเลยมั้ง
ลองกด Tab ดูดิ
เข้าเลยเนี่ยมันเข้าเลย
เนี่ยเนี่ยถือปืน
นี่ไง
เรามีสามสิบนัด มันใช้กระสุนร่วมกันแน่เลยเนี่ย <laughs> ใช่ไหมมีหกทับยี่สิบสี่ป่ะ มีเท่าไหร่ต้ามีเท่าไหร่
ใช่ ลองยิงลองยิงไปนัดหนึ่งเลยลองยิงไป ลองยิงให้หมดสักแม็กเลย เดี๋ยวชักชักชักอ่า
ลดไหม ลดป่ะ
เดี๋ยวเราชักก่อน ยัง
เท่าไหร่ของต้าเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
อ๋อแปลว่าไม่รวมกัน แปลว่ามันแยกกัน โอเค อันนี้หกทับยี่สิบสามแล้ว แล้วก็ตอนนี้เขาให้เราไปประกอบรถก่อนนะ ได้เลยได้เลย ไปประกอบรถก่อน หยิบชิ้นส่วนมา ต้าต้ามันมีชิ้นส่วนในบ้านอะไปหยิบมาด้วยนะ อันนั้น เห็นปะอ๋อเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ในบ้านนี่มันข้างๆบ้าน
เออโอเคนี่ข้างบ้าน ที่ไหนจำไม่ได้
กด E ป่ะ น่าจะกด E หยิบได้นะ เราต้องมาประกอบรถตรงนี้ อันนี้หยิบมาประกอบปึ๊บ เออชิ้นส่วนชิ้นส่วนตรงนี้ รถนี่สภาพแย่มาก อ๋อมันกดคลิกหยิบนะ กดคลิกหยิบ แล้วก็เอาล้อมาติดปึ๊บ นี่เรียบร้อย
อ่ะ
ให้เราทำอะไรต่อ ให้เราหยิบถังน้ำมัน ให้วางไว้บนนี้ อ่ะ เรียบร้อย ต่อไปให้เราไปที่ปั๊มน้ำมันนะ มาตาขึ้นมา <laughs> ขึ้นมามาดูการขับรถที่โคตรเทพของเรา หัวโคตรฟ้าเลย <laughs> โคตรสว่างเลย ไปเราขับไปปั๊มน้ำมันก่อน มาขับรถเราเราเน้นทางตรงเราประหยัดน้ำมันโอ้
โอ้
<laughs> รถคว่ำรถคว่ำรถนี่คือแบบว่าโคตรโยก
เดี๋ยว
ความแข็งแรงอยู่ไหนเนี่ย รถมันเบาหรือไงเนี่ย รถโคตรเบาเลยลอยโคตรง่าย นี่นี่ปั๊มน้ำมันอยู่นี่ กดไงเนี่ย เออวางไว้ก่อนป่ะ
นี่
อ่ะวางไว้แล้วก็เติมได้ไหม
เอา
เติมยังไง มันน่าจะต้องกดอะไรสักอย่างปะ
เออกด E เออไม่ไม่กด E เอามามา
แล้วก็กดที่ตู้ป่ะ
แล้วก็ E
อ๋อนี่ไงกดที่ตู้โอเคเติมน้ำมัน โอ้ตังลดรัวๆ <laughs> ตังมาใช้ร่วมกันปะเนี่ย ลดไหมตังต้าเท่าไหร่ตังต้าตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ลด เอ่อ สี่ร้อยหกสิบสาม
โอเคแปลว่าตังเท่ากันใช้ตังรวมกัน ได้น้ำมันมาเรียบร้อยเราก็มาเติม เอ้าเติมไงเนี่ย <laughs> ลองเติมนี่เติมยังไง
นี่ไงกด E
แล้วเราก็เสียบคาไว้อย่างนี้เหรอเขาเรียกว่าน้ำมันต่อสายตรงไป ไปแล้วครับไปต่อ ทางตรงครับเราเน้นประหยัดน้ำมัน รถไม่มีวันพังอยู่แล้วแหละนี่ร้านค้ามั้งน่าจะเป็นร้านค้า สวัสดีครับอ๋อเราบอกว่าไอ้นี่เราบอกว่าเราเป็นเจ้าของใหม่ที่นี่นะ เฮ้ยเราให้มาทางนี้ให้มาทำอะไรอ่ะ
รถเอารถมาล้างหมดเนี่ย
อ๋อเขาให้ติดวิทยุไง
อ๋อติดวิทยุ
ติดวิทยุ จะได้มีเพลงฟังใช่ไหม <laughs> จะได้ไม่น่าเบื่อเกมนี้มันไม่มีเพลงเลยนะแบบมันเงียบๆเลยนะไม่มีเพลงเลยเกมนี้ เอารถมาติดตั้งวิทยุ ฟรีไหม เอออ๋อนี่สิบบาท อ่ะอัปเกรดเลย เรียบร้อยต่อไปให้ไป hardware shop hardware store ร้านค้าได้เต็มไปหมดเลยเอ้ยเจอกวางชนได้ไหม <laughs> โอ้แข็งแรงอุ้ย
ยิง
ตาหลุดเหรอตาหล่นใช่ไหมนะ
ไม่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 
อ๋อจะเอาปืนยิงเหรอนี่มันไม่ใช่เกมทำฟาร์มแล้วเลย
ตายตาย ตาย
<laughs> ยิงมันระวังลูกหมด
อีกตัวอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
เออ
มันมันได้มันได้ของมาเนี่ย
ปืนมันตรงไหมเนี่ย <laughs> โคตรเปลืองลูกเลย มันได้ของไหม เออมันต้องใช้มือเหรออ๋อมันเก็บของได้มันเก็บเป็นเนื้อได้เนี่ย
เนี่ยตายแล้ว
เออเป็นเป็นเนื้อได้เอาเนื้อไปขายเอาเนื้อไปขายผมมาถึงก็ล่าสัตว์เลย
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs> รู้เลยว่าอนาคตจะทำอะไร <laughs> นี่ไม่ใช่เลี้ยงสัตว์แล้ว เรามาวางไว้หลังรถก่อนแล้วกัน
เออเก็บเก็บเก็บเอา
เดี๋ยวขับรถไป มาถึงเราก็มีเนื้อเลย วางไว้ตรงนี้
มีสามอันอ่ะ
อันนี้ วางไว้ปุ๊บเมื่อกี้ใช้กระสุนไปเยอะมากเลยเนี่ย
เออกดเอากดไง
เหลือสิบแปดนัดหกทับสิบแปดเนี่ยยิงไปหนึ่งแม็กเต็มๆอ่ะเราไปทำ quest ต่อ <laughs> แวะล่าสัตว์ระหว่างทางนี่ตรงนี้ร้านที่เราต้องมา นี่อะทางเข้าอ๋อนี่ไงตรงนี้เปิดประตู Hardware Store ให้เรามาทำอะไรที่นี่อ่ะกดตรงนี้อ๋อให้ซื้อพวกอุปกรณ์แน่เลยนี่ไงซื้อไม้ได้ เราต้องซื้อไหมเนี่ย เอาเราซื้ออะไรอ่ะซื้อขวานซื้อ crowbar แล้วก็ซื้อโต๊ะเลื่อยไม้นะซื้อขวานซื้อซื้อโต๊ะอันนี้ แล้วก็ซื้อ crowbar อันนี้ สองร้อยกว่าบาท อ่ะเช็คเอาท์มาเลยตังมีเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยห้าสิบห้าตังจะหมดเอาโอเคเราได้ของมาแล้วตอนนี้ นี่ตรงนี้ต้ามันต้องมาหยิบของด้วย เราแกะกล่องตรงนี้ไม่ได้หรอเหมือนจะต้องถือไปนะอันนี้เก็บได้
ไม่เดี๋ยวเราจะเอาของกลับไปไง
มันเป็นกล่องเด็กๆไง ถือไปก็ได้มั้งให้ต้าถือไงต้าอาจจะถือได้หรือเปล่า
ใส่ต้องใส่ไม่ได้อ่ะ
นี่อ่ะเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
ใส่ใส่
ปึ๊บแล้วก็ต้าถือแล้วนั่งรถได้ไหมเอ้ามันหล่น
อ่ะไป ลนกัน อ่ะ
นี่แล้วก็อันสุดท้าย น่าจะได้อยู่นี่ไงได้ได้ได้
ได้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  ได้สวย
ไปไปต่อไปต่อ
ไป
ต่อไปให้เราไปคุยกับ seller คนขายของ นี่เราแบบต้องทำความรู้จักคนทั้งเมืองก่อนใช่ไหมเนี่ย โอเคถึง seller แล้ว เออเราเอาเนื้อมาขายได้เลยไหม
เออ
เออถ้าเราเอาเนื้อมาขายอะตรงนี้ป่ะที่วางขายของ
เอามาขายเลย
ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะใช่แหละนะ ถ้าเราขับเข้าไปมันไม่ขายโต๊ะเราไปด้วยเหรอ
เออ
<laughs> ต้องวางเนื้อไว้ข้างล่างแหละ เอาเนื้อวางไว้ข้างล่าง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ขับรถออกไป ถูกไหมเนี่ย <laughs> มันมันมันวางอย่างนี้เลยเหรอ มันวางกับพื้นอย่างนี้เลยปะเนี่ย ทำถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ว่าให้เราซื้อตะกร้าไข่นะ แล้วก็ไก่สองตัว เออ ตะกร้าไข่คืออันนี้
นี่ไงเราขายเนื้อได้ชิ้นละสิบห้าบาท
กดไหน กด sell วะเหรอ
ขายหมดเลย เออใช่ทำไปละ
ทำไมไม่เห็นเลย อ๋อ ขายไปแล้ว
ทำไปละ
อ๋อ มีห้าร้อยแล้วตอนนี้ เราซื้ออย่างละตัวไหม ตัวผู้ตัวเมียเลยอะ เอาสีอะไรดี สีขาว สีขาวกับสีทองไหม <laughs> สีขาวกับสีทอง นี่ซื้ออย่างละตัวแล้วกัน สามร้อยสิบบาทนะ อาหารเราต้องซื้อไหมเนี่ย คือมันจะให้เรากลับมาซื้ออีกรอบป่ะเนี่ย เออ เรากดเช็คเอาท์มาก่อนนี่อันนี้ ไหนดูของซิ ของมันวางไว้ข้างนอกป่ะ เฮ้ย นี่ไงไก่ ถ้ามันต้องจับไก่ไปด้วยอะ ไก่มันเดิน <laughs> บีบคอเลย บีบคอไก่ดูท่าจับไก่ จะไปดีๆไหม นี่วางไว้ตรงนี้ หลังรถ ไก่ตัวโคตรใหญ่เลยตัวตัวผู้อ่ะ ดีนะเนี่ยที่เรามีตังค์จากการล่าเนื้อ เมื่อกี้มันได้เท่าไหร่อ่ะ ขายไปหกชิ้นใช่ไหม ได้เท่าไหร่ชิ้นละสี่สิบห้าหรอ
เก้าร้อยไอ้ยไม่เก้าสิบเก้าสิบ
แปลว่าชิ้นหนึ่งก็ไม่แพงนะ สิบห้าบาทป่ะ
สิบห้าบาท
เออ ไม่ค่อยแพงมาก แต่ก็ได้อยู่
ใช่
<laughs> หาเงินได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่ไก่ตายแน่ <laughs> นั่งรถนี้ไก่ตายแน่ ไปเรากลับไปที่ฟาร์มก่อน นู่นนู่นตรงโน้น เอาไก่ไปไว้นู่น เหมือนเราจะมีอาหารอยู่แล้วนะ โอเคดีนะที่เราไม่ซื้อมาเนี่ย เหมือนจะมีอาหารให้อยู่แล้วในบ้านนี้อ่ะ เออ ไก่วางไว้นี่ ก็ให้ทำอะไรเนี่ย อ๋อ ในตู้เย็นมีอาหารอยู่ กด E ให้อาหารไก่ได้ นี่ไง โอเคมันมาแล้ว อย่าไปกด E ค้างไว้นะ เดี๋ยวมันรีมูฟนะระวัง <laughs> ตรงนี้มันเหมือนจะรีมูฟได้ แล้วก็นี่น่าจะน้ำนะ น้ำเราต้องเอาใส่ถังตรงนี้ คือเติมน้ำ อ๋อ นี่เติมน้ำ เติมน้ำเรียบร้อย อ่ะ เอามาวางไว้ให้ไก่กิน ไก่หายไปไหน อ๋อ นี่อยู่นี่ มันจะไม่ออกใช่ไหม ผมไม่ออกนะ <laughs> รูนี้มันคงเดินออกไม่ได้นะ ต่อไปให้เราไป small crop บูปินนี่มันตรงไหนอะ
เออกดแท็บแล้วก็บิว
ให้เราสร้างเล้าไก่อันเล็ก นี่เล้าไก่อันเล็ก เลี้ยงไก่ได้ห้าตัว เดี๋ยวเราวางไว้นี่ก่อนละกันนะ ปึ๊บ เข้าไป แล้วก็มันน่าจะต้องใช้ไม้ในการสร้างสิบห้าแผ่น ต้องใช้ไม้สิบห้าแผ่นอะจำได้ว่ามีตัวเลื่อยอยู่เราซื้อมา มันกดที่ขวาวางได้นะ เดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง เนี่ย วางไว้ตรงนี้เลย จะได้เลื่อยง่ายๆหน่อย ใช้เวลาอยู่นะเนี่ย ไปตัดไม้รอได้ไหม เราซื้อขวานมาแล้วนะ อ๋อ มันต้องกด E ตรงต้นไม้นะ มันถึงตัดได้ นี่ไงตัดไม้ ไม้ได้ง่ายเหมือนกันเนี่ย ตัดโคตรง่ายเลย <laughs> ตัดปุ๊บได้ปั๊บเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราตัดไม้มาให้ให้ตาเลื่อยไป นี่เราแบบแบ่งแรงงานครับ แบ่งแรงงานไม่ต้องทำคนเดียว แบ่งงานไป ก็อันนี้วางไว้นี่ปุ๊บโอเคเออแล้วถ้าเราวางอาหารไก่ไปแล้วแล้วมันไอ้นี่อ่ะ มันก็น่าจะเก็บไม่ได้หรือเปล่าเมื่อกี้เราวางไว้ตรงพื้นแล้วอะน่าจะเก็บไม่ได้เมาเยอะนะเนี่ยเราไก่อันเล็กเนี่ยแล้วอันใหญ่จะขนาดไหน นี่ไงได้แล้ว ครบแล้วตอนนี้ ปุ๊บบิวขึ้นเอา
เฮ้ย
ตา <laughs> ออกได้ไหมโอเคออกได้อยู่โอเคอันนี้เราไก่เราได้เรียบร้อยแล้วนะเราไก่อันเล็ก
เอ้ยได้อยู่
แล้วก็ให้เราไปไหนต่อเนี่ย อ๋อให้เราไปตีบ้านโอ้โหงานใหญ่
เออ
งานใหญ่มาแล้วต้า <laughs> ให้เราไปทุบบ้านอ่ะเดี๋ยวเราปิดเครื่องนี้ไปก่อนดีกว่านะน่าจะเปลืองน้ำมันปิดไว้ก่อนโอเคเขาบอกให้เราไปรื้อบ้านหลังนี้ออกนะ เราจำได้ว่าเราเคยรื้ออยู่เราเคยเล่นในไลฟ์สดอยู่แล้วเราต้องมานั่งรื้อบ้านเนี่ย โอ้โหรื้อในแน่นอนแต่เรามี crowbar แล้ว มี crowbar แล้วทุบบ้านเราต้องไปทุบจากชั้นบนปะเดี๋ยวไปทุบชั้นบนก่อนดีกว่า
ใช่ใช่
มันไม่ใช่เกมทำฟาร์มมันคือเกมรื้อบ้าน Simulator นี่รื้อไปเลย <laughs> รื้อก็ไม่ใช่ง่ายๆรื้อเหนื่อยซะด้วยนะเนี่ย เรารื้อด้วยความเร็วเลย ปึ๊บนี่เรียบร้อยโอ้กว่าจะรื้อบ้านเสร็จมืดค่ำเลยเนี่ย
ตูม
นี่ต่อไปเราก็น่าจะแบบสามารถสร้างอะไรได้เต็มที่แล้วอุ้ยมีไฟฉายไหมเนี่ย <laughs> มีไฟฉายหน่อยไหมเนี่ยเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะออกรื้อไปให้หมดเลย แล้วมันมืดแล้วไปนอนไหมไปนอนก่อนไปนอนก่อนจำได้ว่ามีเต็นท์อยู่น่าจะนอนข้ามวันได้อยู่นะ ตามมีไฟฉายไหม <laughs> โอ้มันมืดเกิน
นี่นี่นี่
อยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้อ๋อนี่นี่เห็นแล้ว
เห็นเห็นไหม เนี่ยเต็นท์น่ะข้างหน้าเต็นท์
กด sleep ไปเลยถ้ามีไฟฉายหน่อยก็ยังดีนะ เฮนี่ตื่นเช้ามากด spacebar เพื่อลุกขึ้น นี่เรารื้อบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ tutorial ก็เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็สามารถสร้างอะไรตามใจเราได้แล้ว แล้วไก่เรานี่เราต้องย้ายออกมาข้างนอกไหมเนี่ยย้ายไก่ออกมาตรงกรงแล้วก่อนดีกว่า แต่อาหารมันยังอยู่เลยอะ หรือว่าเราจะเลี้ยงไก่ไว้ในนี้ก่อนเลี้ยงไปในนี้ก่อนก็ได้มั้ง แล้วไก่มันคลอดไข่ให้ไหมเนี่ย เผื่อเหยียบแตกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ฟักไข่ให้เราหรอ ได้ฟักไข่ให้ไหมเนี่ย ฟักไข่ให้หรือเปล่า ไม่ได้ฟักให้แน่เลยเนี่ย เราไม่เห็นไข่เลยนะ อ๋อนี่นี่เจอไข่แล้วเจอไข่แล้ว นี่ไข่หนึ่งฟองไข่มันแตกได้ปะเนี่ย มันแตกไหมเนี่ยถ้าเราวางอะ <laughs> ถ้าเราปล่อยมันจะแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอาไปวางไว้หลังรถก่อนดีกว่าเอ๊ะเรามีตะกร้านี่ ถ้าเราใส่ตะกร้าเราหยิบออกได้หรือเปล่าใส่ตะกร้าก่อน นี่มีไข่อยู่หนึ่งฟองเราจะเก็บไข่ไปขายแต่ตอนนี้มันเลื่อยไม้ต่อก่อนดีกว่าเพื่อต้องใช้แล้วนะ เผื่อมันต้องใช้เพิ่มไม้เนี่ยมาเลื่อยก่อนปึ๊บ มาเยอะมากไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าตอนนี้ <laughs> เรื่อยๆไปก่อนละกันนะบ้านคนไม่จำเป็นครับเราเน้นนอนเต็นท์เอาเอ้ยไก่ออก ไก่ จะไปไหน <laughs> เผลอเปิดประตูบ้านไปแน่เลยเนี่ยคิดจะออกไปไหนเดี๋ยวกลายเป็นซุปไก่หรอกนะตัวนี้ ไก่เราหายไปแล้วปะเนี่ย ตาไก่ตัวผู้หาย ซากไก่ตัวผู้หายไปแล้ว ตามหาก่อนอ๋อนี่อยู่นี่ เดินออกมาเที่ยวข้างนอกนี่เดี๋ยวหานะเนี่ย <laughs> จับเข้าบ้านให้หมดไอ้ไก่พวกนี้นี่เปิดประตูบ้านไว้ไม่ได้เลยเนี่ยคิดจะเดินออกอย่างเดียวเลยไม่ไม่ออกปิดประตูไว้โอเค ตัดไม้เรียบร้อยเอ้ยตรงนี้มันรื้อได้ไหมไอ้บ้านหลังนี้เราอะ
ได้ได้
รื้อได้หมดเลย ไม่ยังยังก่อนละกัน <laughs> เก็บไว้ก่อนเพื่อมันว่าเอาไปจอดรถได้ เดี๋ยวนี้เราเลื่อยไม้ต่อ อยากได้เลื่อยที่มันดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย อันนี้ไม้แผ่นไม้แผ่นเราเก็บไว้ก่อนเราจะหาเงินด้วยการทำอะไรเนี่ย เราต้องไปล่าสัตว์เหรอหรือว่าเราต้อง <laughs> ต้องขายไม้มาเนี่ย <laughs> เป็นพ่อค้าขายไม้เถื่อน ขายมันน่าจะขายได้ถูกมากเลยนะเนี่ยเรามีฟองเดียวแล้วถ้าได้วันละฟองนี่มันน่าจะหาเงินยากมากอะ ดูในนี้ซิไก่ยังอยู่ไหม อ๋อนี่ยังอยู่ไก่ตัวเมีย ไก่เราสุขภาพดีมากินอาหารเร็วนี่ เดินย่ำเลยเดินย่ำข้าวไก่เหมือนจะตายได้ด้วยเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีหน่อยอาจจะตายได้นี่ได้ไม้มาเยอะแล้วอะจะเอาไปสร้างอะไรดีเนี่ยไม้เราเต็มเลย วางวางไว้ก่อนละกันนะไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรเหมือนกัน
เอ๊ะยังไงก็ต้องใช้สร้างบ้านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไงต้องใช้อยู่แล้วได้ใช้แน่นอนเกมนี้มันเน้นไม้เยอะมาก
ใช่ เราต้อง renovate บ้านไหนกันปะบ้านเราไกลเก่าอ่ะ
แล้วไก่เก่า
ให้กลายเป็นแบบฟาร์มอ่ะเออ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่ก็สร้างใหม่เลยนะสร้างเป็นฟาร์มใหม่แบบเป็นรั้วอะไรเงี้ย เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรก็ได้ ลองเลี้ยงหมูนะมันมีหมูเนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่มันมีหมูอยู่แต่เราจะมีตังค์หรือเปล่าต้องถามงี้ก่อน เราเลี้ยงไก่ไปก่อนก็ได้มั้งตอนนี้ ไก่น่าจะแบบปั๊มลูกได้อยู่
ใช่
<laughs> ปั๊มลูกไก่
เอาปั๊มลูกไก่ขายมันก็น่าจะได้นะถ้าแบบตามหลักการแล้ว
เออปั๊มลูกไก่ขายน่าจะรวยอยู่ เดี๋ยวลองไปดูร้านค้าก็ได้ตอนนี้เรามีตังค์พันหนึ่งเดี๋ยวจะไปซื้อของดูนะซื้อพวกไก่ ซื้อไก่มาเพิ่มเรามีไก่ได้ห้าตัวไปร้านค้ามันติ๊กจุดได้ไหมเนี่ยไม่ไม่รู้ทางอะดิ เออร้านค้ามันคือไหนอะ
ร้านค้าก็ คือที่นี่
General Store นี่เหรอ
เออใช่แดงๆอ่ะไม้แดงๆเลย
ไปไปไปนี่ร้านค้าอยู่นี่นี่แล้วที่เราติ๊กมันคือที่ไหนอะ
ใช่ก็นี่ไง ก็ตรงนี้ไงเนินเขานี่ไง
อ๋อถูกแล้วเออโอเคถูกแล้ว นี่นี่เรามาดูร้านค้าก่อนว่ามีพวกเครื่องฟักไข่ขายหรือเปล่า เออขอซื้อเครื่องฟักไข่อ๋อต้องมาซื้อตรงนี้ เครื่องฟักไข่เครื่องฟักไข่หน้าตายังไงเนี่ย นี่ป่ะ
มันเอ้ยเครื่องฟักไข่มันอยู่ในอีเล็กหรือเปล่า
นี่ไงใช่ป่ะ โอโวเนี่ยโอโวสโคบอะ
ไหน อ๋อเออใช่เอ้ย
หนึ่งร้อยบาท
สโคปใช่น่าจะใช่มั้ง
น่าจะใช่แหละ ใช่ป่ะ อ่ะเราเราลองซื้อมาแล้วกันนะมันน่าจะเอาไว้ตรวจว่าแบบไข่นั้นมันแบบมีลูกอยู่ข้างในหรือเปล่านะหมูตัวสามร้อย
มันไม่มีอันอื่นแล้วนะ
วัวตัวหนึ่งพัน มีวัวหลายแบบด้วยเหรออ๋อไม่ใช่วัวนี่มันมีกระทิงด้วยนี่ มีกระทิงด้วยนะ
จริงๆซื้อวัวไปก็ดีนะ
หกร้อยห้าสิบ
ซื้อวัวแล้วก็
แต่มันมันต้องมีอาหารมันต้องมีอะไรอีกอ่ะมันน่าจะต้องใช้เงินอยู่นะ
ทำเป็นฟาร์มไปเนี่ยฟาร์มบิว อ๋อเออ
ต้องใช้เงินเริ่มต้นเยอะอยู่อ่ะ
แล้วเอาเป็นไก่ไปก่อนก็ได้นะ
เราซื้อไก่เพิ่มอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวนี้เราซื้อมาเลยสี่ร้อยเก้าสิบเหลือตังค์ห้าร้อย โอเคลืมไปเลยว่าเราต้องขนของด้วยนี่นะ
เออพอหรือเปล่า
<laughs> ที่พอหรือเปล่าเนี่ยลืมสนิทเลยจับไก่มาไว้ก่อนเลยแล้วกัน แล้วไอ้ถุงนั้นมันใหญ่ด้วยนะใช่ไหม
ไม่ใช่มาก
ถุงใหญ่มากแล้วจะได้ไหมเนี่ย เอาไก่ไปก่อนแล้วกันนี่ตรงนี้ที่ไม่น่าจะพอ
ดูดิ มีเสียงเฮ้ยพอพอพอ พอพอพอถ้าเราจะเก็บไข่อ่ะเอาแค่ไก่ตัวเมียไปพอนะไก่ตัวผู้มันเอาไว้แบบว่าเหมือน
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหม
เออให้เป็นพ่อพันธุ์เฉยเข้าเชื้อ
เป็นพ่อพันธุ์ตัวเดียว โอเคไปไปเออลืมไปว่าเราควรจะซื้อตัวเมียไว้เยอะๆแต่ตัวผู้นี่ซื้อแค่ตัวเดียวพอแต่ไม่เป็นไรเราซื้อมาแล้วซื้อมาเป็นคู่
ใช่ ใช่มันมีเชื้อ
เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านของเรานี่บ้านหลังนี้ บ้านเรา เกมนี้นี่คือถ้าไม่มีติ๊กนี่คือแบบขับรถนี่จำทางไม่ได้แน่ๆ ทางนี่คือแบบเน้นทางตรงครับ เราเน้นทางตรง เราใกล้ใช่เรานี้เลยก็ได้มั้ง นี่เราที่เราเพิ่งสร้างขึ้น
แต่เราเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาอาหารไว้ไว้หลังเราเนอะ
เปิดตรงนี้ อ๋อ มันเปิดข้างบนได้ เนี่ยข้างบนเปิดได้ ข้างหลังเปิดได้ไหม ข้างหลังตรงนี้ ข้างหลังเปิดไม่ได้ จริงๆเราครอบรั้วได้อะเนี่ย ใช่ไหม เราครอบรั้วแล้วก็แบบว่าให้มันเดินออกมาข้างนอกได้อะ
ใช่
เอาไก่วางไว้นี่อะ
ได้ได้
เออเดี๋ยวเราครอบรั้วดีกว่านะ หรือว่าเราต้องเริ่มจากการเชื่อมรั้วให้มันเสร็จก่อน อย่างนี้ ปุ๊บเข้าไปโอเค เราได้รั้วเรียบร้อย แล้วที่นี้เราก็เอาไก่ไปไว้ข้างในเลยก็ได้มั้ง หรือว่าเราต้องสร้างบ้านให้มันอะ น่าจะต้องมีบ้านแหละไม่งั้นมันเปียกฝนตายหรือเปล่าใช่ไหม
ร่มบ้านเนี่ย ไม่นอนที่ไหนเออมันนอนไหนนอนที่ไหน
ประตูรั้วอันนี้ปุ๊บเข้าไปโอเคเรียบร้อยนี่เราไก่เรา เราไม่ต้องสร้างบ้านแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม หรือว่าควร
มัน มันน่าเป็นที่นอนปะ
เราไม่รู้ว่าเออมันมันคือมันคือที่นอนเนี่ยใช่ไหม
มันเป็นที่นอนแหละ
มันน่าจะต้องใช้แหละ
ใช่มันคือที่นอนอ่ะ
น่าจะต้องใช้ให้ไก่นอนได้
เดี๋ยวนั่งถ่ายไม้รัวๆเลยต้องใช้ไม้เยอะจัดๆแน่นอน
เกมนี้มันเกมตัดไม้ Simulator
ไม่มีระบบ auto อ่ะนะ
<laughs> auto ตัดมีเลื่อยไหมขอเลื่อย
เอาไม้วางอ่ะเออ
ปึ๊บอ่ะโอเคเราจะสร้างซ้ายขวาอย่างนี้เลยเราจะมีไก่เยอะๆตั้งแต่แรก ตั้งแต่แรกเลยตอนนี้มีอยู่แค่กี่ตัวเองมีสี่ตัวเองจะสร้างบ้านซะอลังการเลยเนี่ยโหแล้วมันใช้ไม้เยอะแล้วเนี่ยให้ต้าทำงานนี่เราเราเรียกคนงานมาตัดไม้
<laughs>
จ้างวันละเท่าไหร่เนี่ย <laughs> คนงานตัดไม้ ถ้าเล่นคนเดียวนี่คือแบบน่าจะใช้เวลาในการสร้างแต่ละอย่างนานมากเลยนะเนี่ย
ไม่น้ำมันหมด
น้ำมันหมดก็ต้องไปเติม ได้อยู่แหละน่าจะได้หน่อยหนึ่ง พอหรือเปล่าเนี่ยน่าจะพอแล้วมั้ง หรือว่าไม่ <laughs> มันใช้รั้วแล้วสี่แผ่นอะ
เดี๋ยวขี่ไปเติมให้เดี๋ยวขี่ไปเติมให้
อันนี้ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้อยู่ได้อยู่ เราจ้างแรงงานมาเราต้องใช้ให้คุ้ม
<laughs>
<laughs> แรงงานแรงงานตัดไม้ น่าจะได้อยู่นะมันน่าจะใกล้พอเกือบพอแล้วเราด้วยไปด้วยเอ้ยเดี๋ยวเราตัดไม้ก็ได้ให้ต้าไปเติมน้ำมัน
เออปิดไปเติมมัน
เดี๋ยวตัดไม้ให้ต้นไม้เราปลูกเองได้ไหมเราตัดต้นไม้จนหมดได้ไหมนะเกมนี้
ก็เฮ้ยไม่แน่ใจว่ะ
<laughs> ถ้าตัดไม้หมดป่า ไม้หมดนี่คือจบเลยนะ
มันต้องหมดโลกเลยนะมันเพราะมันตัดไปทั้งโลกเลย
ตัดไม้เกมนี้ไม่มีแบบว่าไปโลกอื่นเพื่อไปเอาไม้มานะไม่ได้นะ <laughs> ข้ามโลกไม่ได้นะเกมนี้
<laughs>
นี่เราตัดไม้ไว้เรียบร้อยแล้วมันแบกได้ทีละกี่ท่อนเนี่ย อ๋อทีละท่อนเลยเหรอ
ไม้ได้ท่อนเดียว
โอ้นานแล้วเนี่ยแบกเหนื่อยแล้วเนี่ยเติมรถไปด้วยเลยก็ได้นะเติมรถให้เต็มแล้วก็แบบเติมมาเพิ่มอีกถังหนึ่งอะ เอาแบบว่ามาเต็มๆเลยเราจะได้แบบใช้นานๆตาระวังนะกลับไม่ได้นะกลับไม่ถูกเลยตอนมืดอะ
โอเคโอเค อืม
ระวังกลับไม่ถูกนะตามจุดเอา ขับทางตรงอย่างเดียว
เปลี่ยน
ยืนรอต้าเราน่าจะต้องนอนแล้วแหละต้ามันมืดเกินไปแล้วทำงานไม่ได้
จริงๆไปเปิดอันนี้นี่ไปเปิดอันเนี้ย
เปิดไฟรถ
เปิดแสงอ่ะ
เปิดไฟรถส่องได้ไหม
ไม่มันให้เปิดแสงแสงอยู่อ่ะอันนี้เปิดไว้สองจุดสองมั้งอุ้ย
โอ้เปิดแต่ว่าแกมมาเพิ่มขึ้นมา
ใช่แกมมามีแกมมาให้เปิดอยู่ เปิดสักสองจุดสองอ่ะกำลังดีเลยน่าจะพอเห็นอยู่เปิดเปิดไฟเป็นไงอ่ะเปิดไฟ
เปิดไฟรถได้ไหมมันน่าจะมีไฟรถอยู่อ่ะ
อ๋อได้ได้นี่นี่นี่
อ๋อแต่เข้ามานอนก่อนก็ได้เข้ามานอนให้มันเช้าก่อน
นี่
มันมืดเกินไปแล้วตอนนี้อ่ะ
แอล ฝนตกด้วย เฮ้ยเปียกเลยนอนกลางน้ำเลย
เฮ้ยมันนอนได้ปะเนี่ย ทำไมมันไม่หลับอ่ะ
เออ ฝนตกอะไรไม่ดับ
ไหนลองนอนใหม่ดิอ๋อนี่ไงได้ได้ได้
อ๋อได้ได้
ตอนแรกก็นึกว่าไม่ได้เนี่ยโอ้โห
โอ้โห นอนได้ไงเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
นอนแบบน้ำท่วมด้วยนะเราต้องรีบหาบ้านให้ไก่แล้วไก่เริ่มหิวข้าวแล้วนะครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ เออไก่มันขี้ด้วยเหรอ
แม่
นั่นใช่ขี้ไก่ปะนะ <laughs> ใช่ขี้ไก่หรือเปล่าข้างในเห็นปะเป็นก้อนๆดำๆอ๋อขี้ไก่จริงด้วย เราต้องรีมูฟออกนะย้ายที่อยู่บ่อยเหลือเกินไก่บอก
ใกล้บอกโดนกำคอหลายรอบแล้ว
<laughs> โดนกำคอบีบคอไว้เนี่ยเราต้องทำที่ปีนหน่อยเอ้ยเอ้ย ตามาดูนี่ดิ <laughs> ตาดูอะไรนี่ เรามีมีอะไรให้ดูวิธีออกจากรั้วรวดเร็ว อย่างนี้ แล้วก็ปิด
<laughs>
<laughs> วิธีออกจากรั้วอย่างรวดเร็ว มันปีนได้ไหมเนี่ยเราอยากปีนขึ้นไปวางอ่ะอ่ะกระโดดวางเอาก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวย้ายไก่สี่ตัว
ไม่จริงเราวางวาง วางไว้ข้างในก็ได้นะแล้วก็
อ๋อเราวางเออแล้วก็ให้มันเดินเข้าเองอะใช่ไหม
เดี๋ยว อืมให้เขาเอง
โอเค เราต้องทำแบบนั้นแล้วแหละ ไก่มันเหมือนจ้องจะออกเลยนะเวลาแบบว่า เราเปิดประตูอะตาตาดูเห็นไก่ปะเห็นไก่ผสมพันธุ์มันเมื่อกี้มันรักกันอะ
อืม
<laughs>
อ๋อก็แปลว่ามีมีซิสเต็มมีเชื้อไง
เอ้ยนี่มันได้ไข่ เฮ้ยไข่ตัวนี้ต้องมีเชื้อแล้วแหละ
เพราะว่าไข่
อุ้ยไอ้ตาโดนไก่จิกเอ้ย
อืม เอ้า
ตาไก่
ก็มีเชื้อเดี๋ยวเอาให้เอาให้
<laughs> หยิบมันเข้ากรงเลย
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> โดนไก่จิกอันนี้น่าจะมีนะน่าจะมีลูกป่ะ
เราดู
อ๋อนี่ไงมีมีมันเป็นเทาๆอ่ะใช่ไหม
เนี่ยมันเป็นมันเป็นใช่มันไม่ใช่ใช่มีมีมี
มันน่าจะมีอีกลูกด้วยน่าจะมีอีกฟองหนึ่งนะเมื่อกี้มันแบบมันรักกันพร้อมกันสองตัวเลย อย่าจิกนะอย่าจิกนะ เมื่อกี้แถวๆนี้เมื่อกี้เห็นอยู่เอ้ยนี่ไง เปิดประตูไว้ก่อน หยิบวิ่ง <laughs> ไล่จิกไก่มันไล่จิกเลือดไหลเลย อันนี้ก็น่าจะมีเหมือนกัน ลองใส่เข้าไป มีไหมมีเชื้อไหม อ๋อนี่มีเชื้อโอ้โหดูโคตรยากเลย <laughs> ต้องมาซูมใกล้ๆอ่ะคืออันนี้ถ้าเราเอาไปวางไว้ในกรงมันก็คือแบบมันจะฟักไข่เองใช่ไหม
น่าจะใช่แหละ
เราน่าจะต้องวางไว้ในกรงอันนี้เอามาคืนแล้วครับนี่เอาวางไว้อุ้ย
ให้เอาไปคืนให้กัน
ไม่
ให้แตกเหรอ
เผลอปล่อยต้องกดคลิกขวานะต้าอย่าอย่าคลิกซ้ายนะ
อ่าอ่าอ่าเอาไว้ในกรงเลยจะเอาไว้ในกรงโอเคได้ละ
ไม่นะมันไปแล้วหนึ่งลูก ไปเลยไก่ไก่บอก
ไอ้บอกทยาตู
ไก่บอกลูก
ใช่นะตอนแรกจะตายไก่บอก
ตายต่อหน้าเลย อันนี้เราลือทิ้งเลยก็ได้มั้ง
ใช่รู้เลย
นี่โอเค ทุบไปเลย
เอาเอาอันนี้ไว้ใกล้ๆก็ได้นะ
เออเก็บขี้ไก่ด้วยเนี่ยขี้ไก่เต็มเลย
ข้างหน้าเนี่ย ทำเราทำทำโต๊ะไหมทำโต๊ะแบบวางพวกของอะมันมีไหมอะ
เออโต๊ะเหรอโต๊ะแบบให้เรากระโดดได้เหรอ มี table มี table
นี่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 
ต้องใช้ไม้กี่อันอะ
เออ
ใช้ไม้กี่อันในการสร้างโอ้โหเก้าอันเลยเหรอโต๊ะแค่นี้
เก้าอัน
เอ้ยแต่รั้วไก่เรายังไม่เสร็จเลยนะไอ้รั้วไก่อันนั้นอะ
มัน
เดี๋ยวเราเอาไปใส่ก่อน รั้วไก่เรา วันนี้เราได้รั้วไก่ใหญ่แล้วเนี่ย วันแรกของเราแต่เสียไก่ไปฟองหนึ่ง
เราเอาไก่ไปขายดูเอ้ยเอาเอาไข่ไปขายดูว่าจะตังเท่าไหร่
<laughs> น่าจะห้าบาทสิบบาทอะไข่อันเนี้ย ไข่สามฟอง
ถ้ามันสิบบาทจะดีมากเลยแต่ถ้าห้าบาทอ่ะห้าบาทก็นิดเนี่ยนิดหน่อยอ่ะ
ปกติมันน่าจะห้าบาทแล้วมั้งไข่มันน่าจะไม่แพงมากอะ ไม่น่าแพงมันน่าจะให้เราเลี้ยงไก่แบบไอ้นี่มากกว่าแบบเอาไปเพาะพันธุ์แล้วก็ขายลูกมากกว่า แต่เมื่อกี้เราเสียไปหนึ่งตัวแล้วนะ ไก่ที่มองหน้าเลย ไก่มองหน้าเลยทำลูกหล่น ตกคามือเลย โอเคไม้พอแล้วเอ้ยยังไม่พอดิถ้าจะสร้างโต๊ะเอาโต๊ะหายไปไหนแล้วอะต้านหรือออกไปแล้วหรอ
เอาออกไปแล้วมันไม่ตรง
อ๋อมันไม่ตรงเดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้ปุ๊บอ่ะ โอเคตรงไหมโอ้โหโคตรเบี้ยว สายตาเรานี่แย่มาก <laughs> วางอะไรก็เบี้ยวไปหมดเลยเดี๋ยวอ่ะ เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว <laughs> วันนี้จะตรงไหมเนี่ย
<laughs>
เออมันวางยากอ่ะ อ่ะตรงไหม เออนี่ตรงเรียบร้อยโอ้โหก็จะวางได้ใช้ไม้เก้าแผ่นอ่ะ เอ้ยแล้วทำไมตัวเรามันมันมันเป็นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยมันปรับไงเนี่ย มันไม่เห็นตัวเองแล้วอะ เผื่อไปกดอะไรเนี่ย <laughs> เผื่อไปกดโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมองไม่เห็นตัวเองแล้วเนี่ยช่างมันเล่นอย่างนี้ก่อนละกัน
จริง
<laughs> ไม่เห็นตัวเองแล้วตอนนี้แต่เล่นอย่างนี้ก็ง่ายดีนะ
เออก็ก็ตัววีก็ตัววีก็ตัววี
กดตัววีอ่ะอ๋อกดตัว วี วีค้างอ๋อกดตัว วีค้างใช่ แต่เล่นแบบนี้มันดูไม่แหลกนะแบบเวลาเราเล่นแบบเห็นมือตัวเองอ่ะมันจะดูไม่ค่อยแหลก
มันมันมันไม่ต้อง render อันนี้ไง
ต้อง render ตัวเองอ่ะ
มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่เพื่อนต้อง render เรานะ
มันไม่ต้อง เออจอมันอันนี้ไงจอมันเล็กลงอ่ะ
อันนี้เอาข้าวมาวางเอาน้ำมาวาง แล้วถังน้ำไก่อ่ะถังน้ำไก่
เอาเอาไปใส่แล้วใส่แล้ว
มาเยอะมาก
อยู่ในเราแล้ว
ไม้นี้เอามาวางไว้ข้างๆเลย
ไม่ถ้าจะเข้า เข้าเราก็นี่กระโดดเข้าได้เลย
น้ำมันพอไหมนะถังเดียว
ไม่ไอ ไอนี้ไว้นี่ก็พอแล้วอันนี้ไว้นี่ แล้วก็เอาไข่ไปข้างบนเออเอาไข่ไปข้างบนไปส่อง
วางอาหารเพิ่มดีกว่าไหม วางไว้สองสองฝั่งเลย
อืม วางให้หมดไปก็ได้
วางอาหารเพิ่มก่อน ปุ๊บวางไว้มันมีตัวที่มันไม่ยอมกินข้าวอ่ะเนี่ย
จับ
จับบีบคอเลย
เน็ตจับมันจับ
บีบคอจะกินไม่จะกินดีๆไหม
บีบคอมากินจะกินไม่กิน
บีบคอเลย กินเร็ว เดี๋ยวก็ตายหรอก บีบคอเลยเนี่ย ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้สุขภาพดีอยู่ แล้วก็ตัวนี้เฮ้ย ตัวนี้เต็ม ตัวนี้กินอิ่ม มีแค่ตัวผู้มันไม่ยอมกินข้าวอ่ะ ไก่เราเครียดว่าลูกตายหรือเปล่า เออ มัน มัน มันจะตายไหมเนี่ย <laughs> ไก่เรามันไม่กินข้าวเพราะเราทำลูกมันหล่นหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเรารื้อบ้านนี้ออกไหม บ้านนี้ไม่จำเป็นหรอมั้ง ทุบไปเลยนี่ ทุบออกทางบ้าน อุยหายไปเลย
โอ้โหมาไปยังไว
<laughs> หายทั้งหลัง นี่ไม่ต้องมีหรอกบ้านนอนอะแล้วเต็นท์เรานี่คือย้ายไม่ได้เหรอ อยากจะย้ายเต็นท์นะเซฟก่อน
มัน มันได้ต้องสร้างเตียงแล้วว่ามีเตียงปะ
เออ มันมีเตียงในเกมนี้มันน่าจะมีเตียงอยู่นะ ถ้าเราสร้างบ้านอะแต่ตอนนี้น่าจะนอนเต็นท์ไปก่อน
ใช่
เราอยู่แบบว่าชาวป่า <laughs> ไม่มีบ้านอยู่ โอเค เท่านี้บ้านไก่เราก็เรียบร้อยแล้วนะ มีบ้านไก่และแล้วหนึ่งมันอยู่ในห้าตัวเราต้องหาไก่มาเพิ่มอีกนะ
แล้วก็ซื้อไก่เป็นไก่ตัวเมียมาให้หมดเลย
เราซื้อเป็นตัวเมียให้หมดเลยเออ แล้วก็แบบพ่อพันธุ์มีแค่ตัวเดียว โอเค ก็ถ้างั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราพอไปแค่นี้ก่อนละกันนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ตาหันมานี่หน่อย ตายไหม
อุ้ย ไม่เหลือ <laughs> แล้วกลับไงอ่ะ
กลับไง ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้เลย แล้วมันเป็นศพอย่างนี้เราอุ้มได้ไหม อ๋อ นี่ไงชุบได้
เฮ้ยเอาได้ชุบได้
นึกว่าจะตายซะแล้ว